โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมในการวันนี้ผมภูมิจะแพร AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม XDogs อีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพอดีผมเพิ่งเห็นประกาศของเขานะครับก็พอดีผมทำคลิปของถังซานอยู่แล้วคราวนี้พอเข้ามาเกมเผอิญว่าเห็นตัวอัปเดตครับซึ่งเป็นอัปเดตการรวมเซิร์ฟซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยการรวมเซิร์ฟแม่งไม่ดีมากนู่นนี่นั่นใช่ไหมเพราะว่าการรวมเซิร์ฟเนี่ยมันจะหักของนะมันจะแย่งของกันจากพวก top เซิร์ฟอะไรอย่างนี้นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่ว่า XDogs อ่ะหลายๆคนเนี่ยที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยถามมาตลอดเลยเมื่อไหร่แม่งจะรวมเซิร์ฟวะเพราะว่าการที่มีคนเล่นด้วยกันเยอะๆอ่ะ เกมเนี้ยมันจะสนุกกว่าเออมันเป็นเกม Idle อาร์ พี จี ที่เล่นแบบสนุกสนุกเล่นมันๆยิ่งมีคนเยอะก็ช่วยกันตีบอสตีอะไรได้แต้มเยอะได้ของเยอะอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเออทำไมมันไม่รวมกันสักทีซึ่งการประกาศรวมเซิร์ฟครับจะ ทำตั้งแต่วันที่สิบหกพฤศจิกาเวลาสิบอ่าเวลาแปดโมงเช้าถึงสิบโมงเช้าตามเวลาไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเร็วก็คือพรุ่งนี้แหละนะครับประกาศรวมเซิร์ฟเลยนั่นเองนะแล้วก็การรวมเซิร์ฟเนี่ยถ้าเรามาดูดีๆเนี่ยนะครับ เอ่อเซิร์ฟหนึ่งกับเซิร์ฟสองเนี่ยรวมกันของผมเล่นอยู่เซิร์ฟสองใช่ไหมแสดงว่ารวมกับเซิร์ฟหนึ่ง สามถึงหกใช่ไหมเจ็ดถึงสิบอ่าสิบเอ็ดถึงสิบห้า สิบหกถึงยี่สิบแสดงว่าเซิร์ฟไหนที่แบบรวมกันเยอะๆอ่ะแสดงว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ายี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก อ่ายี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเห็นไหมเนี่ยบางอันก็สี่ ห้าอันบ้างเนี่ยนะแสดงว่าขึ้นอยู่กับจำนวนคนในเซิร์ฟเวอร์สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า สามสิบหกถึงสี่สิบ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า สี่สิบหกถึงห้าสิบอ่าห้าสิบเอ็ดถึง ห้าสิบห้า ห้าสิบหกถึงหกสิบ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม หกสิบสี่ถึงหกสิบหก หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบอ่ะเจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบ แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสี่ แปดสิบห้าถึงแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดถึงเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยหลักๆจะมีการรวมกันเนี่ยแค่ประมาณหนึ่งร้อยเซิร์ฟแสดงว่านอกนั้นเนี่ยที่เล่นประมาณ สองร้อย สามร้อย เซิร์ฟขึ้นไปเนี่ยน่าจะยังไม่ได้รวมเขารวมเฉพาะเซิร์ฟหนึ่งถึงเซิร์ฟหนึ่งร้อยก่อนแล้วก็แยกย่อยตามนี้แสดงว่าใครที่แบบว่าเฮ้ยรวมเยอะหน่อยรวมน้อยหน่อยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเซิร์ฟเวอร์ของอ่าแบบว่าคนในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองก็เซิร์ฟสองกับเซิร์ฟหนึ่งรวมกันอ่ะก็ต้องมารอดูเพราะสุลต่านส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่เซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟสองเซิร์ฟสามมั้งถ้าจำไม่ผิดเซิร์ฟสามเนี่ยสุลต่านค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าเซิร์ฟหนึ่งก็ไม่ธรรมดานะครับก็เรียกได้ว่า กิวผมตอนนี้ขาดประมาณสองคนอาจจะหาคนเพิ่มได้ประมาณนี้แหละกันเพราะว่าตอนแรกเนี่ย คนแบบจะเข้ากิลด์มันไม่ค่อยมีแล้วนะครับเพราะว่าคนมันเริ่มน้อยย้ายไปเล่นเซิร์ฟอื่นนะก็การรวมเซิร์ฟเนี่ยผมมองว่าก็ดีแล้วกันจะได้มีการคึกครื้นคึกคลักประมาณนั้น เปิดมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วเดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งเดือนก็น่าจะรวมเซิร์ฟใหม่แหละผมคิดว่านะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันมาอัปเดตให้เพื่อนๆเผื่อใครแบบรอการรวมเซิร์ฟอยู่ น่าจะมีของชดเชยด้วยนะคิดว่านะครับก็ไม่ต้องไปนั่งซีเรียสอะไรหรอกนะครับนะการชดเชยก็ดีแล้วแหละที่เขาแบบว่าชดแบบว่าเป็นการรวมเซิร์ฟอะผมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรนะเพราะว่าเกมเนี้ย ถ้าเราไม่มีคนเล่นในเซิร์ฟเลยอะแม่งเหงาจัดเลยครับเหงาจริงเออเพราะฉะนั้นรวมเซิร์ฟก็ดีแล้วแหละเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ